ถ้าวันไหนคุณเหนื่อยล้า ลองให้ณวนาเป็นที่พักใจสักคืน บางทีคำตอบที่คุณตามหา อาจจะไม่ได้อยู่ไกลอย่างที่คิดก็ได้นะครับ ที่นี่คือลานกางเต็นท์ลานจอดนอน ณวนา สระบุรี ครับ วันนี้เราก็จะไปจอดนอนกันที่ณวนา ชะอม สระบุรีนะครับ ลานนี้ร่มรื่นครับ มีภูเขา มีลำธาร Sleep with me ฟรี Wi-Fi ที่นี่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ ขับรถแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลก็ถึงแล้วครับ จากจุดเริ่มต้นนะครับ เราเริ่มจากวิภาวดีรังสิตครับ ผ่านดอนเมือง ผ่านรังสิตนะครับ ผ่านเจ๊เล้งดอนเมืองนะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ ขับง่ายตาม จี พี เอส ไป ปักหมุดปลายทาง ณวนา ขับตรงอย่างเดียวก็ถึงเลยครับ
มากมายแต่ไม่เคยหายไปจากใจว่าฉันคือใคร สายลมที่พัดผ่านพ้นไปมันเสียงหัวใจบอกให้ออกไป เดินทางอีกครั้งยังเดินทางไป
ขับสักพักหนึ่งเราจะเจอป้ายเลี้ยวเข้าไปทางบ้านนานะครับ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ มันจะไปยูเทิร์นแล้วอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงมาเรื่อยๆครับ จะเจอป้ายน้ำตกโกรกอีดกนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายไปเลยครับ
เดินทางอีกครั้งเดินทาง
ครับ หลังจากที่ขับรถมาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ รวมแวะพักนั่นนู่นนี่นะครับ เราก็จะถึงที่หมายแล้วครับ สังเกตป้ายชื่อลานทางด้านซ้ายมือนะครับ พอเจอป้ายแล้วก็หยุดแล้วก็เลี้ยวตรงเข้าไปได้เลยครับ
ที่ยาวไกลผ่านผู้คนที่มากมายแต่ไม่เคยหายไปจากใจว่าฉันคือใคร สายลมที่พัดผ่านพ้นไปมันเสียงหัวใจบอก
และจากจุดนี้นะครับ เราก็จะขับตรงเข้าไปเลยนะครับ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นทางออก ระวังจะเข้าผิดทางเอานะครับ ทางก็เป็นทางหินนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายและด้านขวานี้ก็จะเป็นเหล่าบรรดาต้นตะกูนะครับ ที่จะคอยให้ร่มเงาระหว่างที่เรามากางเต็นท์ที่นี่ครับ เป็นจุดเด่นของลานที่นี่เลยนะครับ ต้นตะกูเนี่ย จุดเด่นของเขานะครับ เป็นไม้โตเร็วขนาดใหญ่ มีเนื้อไม้สีเหลืองนวลนะครับ น้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานครับที่สำคัญปลวกมอดไม่กินนะครับ ทำให้เป็นที่นิยมในการนำไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นโครงสร้างของบ้าน แล้วก็เป็นงานแกะสลักต่างๆนะครับ และดอกของเขานะครับ ก็เป็นสีขาวนวลอ่อนๆไปถึงสีส้มนะครับ ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นไม้มงคลและไม้ศักดิ์สิทธิ์ในหลายวัฒนธรรมอีกด้วยนะครับ ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอลานจอดหนึ่งนะครับ และเมื่อเราจอดรถเสร็จนะครับ เราก็จะเห็นบ้านทางซ้ายมือนะครับ ก็ให้เดินเข้าไปติดต่อลงทะเบียนแล้วก็ชำระเงินได้เลยครับ คนละ สองร้อย บาทต่อคืนนะครับ และมีฟรี Wi-Fi มีร้านอาหารให้สั่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมอาหารมาทำเองนะครับ ก็เลือกสั่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มก็สะดวกไปอีกแบบนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมอาหารมา แล้วก็รีบสั่งก่อนที่เขาจะปิดด้วยนะครับ สำหรับจุดต่อพ่วงไฟก็มีให้เป็นระยะระยะเลยนะครับ เรียกได้ว่ามีเยอะมากครับ สำหรับคนที่มาก็เตรียมปลั๊กไฟมาพ่วงต่อกันได้เลยครับ และสำหรับโซนกางเต็นท์ที่นี่จะแบ่งเป็นสองโซนนะครับ ฝั่งสนามหญ้าในดงต้นตะกูครับ ก็จะเป็นพื้นหญ้าเอาไว้กางเต็นท์นะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นโซนลานหินที่ติดกับลำธารนะครับ ตรงนั้นสามารถจอดนอนได้ด้วย กางเต็นท์ก็ได้ ใครสะดวกแบบไหนก็ลองเดินเลือกกันดูได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นวิวรอบๆนะครับ ถ้ายืนตรงกลางคุณก็จะมองเห็นวิวตามที่ผมกำลังถ่ายให้ดูอยู่ตรงนี้ครับ สำหรับคนที่เลือกสนามหญ้าใต้ต้นตะกูนะครับ ก็จะอยู่ติดกับฝั่งห้องน้ำหน่อย สะดวกดีครับ ส่วนผมก็หลังจากที่ชำระเงินก็ได้ขับรถมาจอดที่ลานหินที่ติดกับฝั่งลำธารครับ อยู่ไกลห้องน้ำหน่อย แต่ก็ไกลผู้ไกลคนใช้ได้เลยครับ ก็เหมาะสำหรับกับคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายนะครับ ชอบความเงียบสงบ ก็แนะนำให้มาวันธรรมดานะครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะหน่อย ในส่วนของห้องน้ำครับ ที่นี่เป็นห้องน้ำรวมแยกชายหญิง แล้วก็มีซิงค์ให้ล้างจานนะครับ สิบหลุม เหลือๆเลยครับ ด้านหลังก็จะมีโถสำหรับคุณผู้ชาย แล้วก็ด้านหน้าเป็นอ่างล้างหน้านะครับ ด้านในก็จะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำซ้ายขวา อย่าลืมเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะ อย่างละหกห้อง อาบน้ำหกห้อง แล้วก็ห้องน้ำอีกหกห้องนะครับ เป็นชักโครก แล้วก็ด้านอาบน้ำก็จะมีฝักบัวอาบน้ำแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นครับ หน้าหนาวนี่ไม่ต้องกลัว มีน้ำอุ่นให้อาบแน่นอน ด้านหลังก็จะเป็นที่ทิ้งขยะอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็จะแนบให้ตามนี้เลยนะครับ
เก็บกระเป๋าใบเดิมใส่ความฝันลงไปอีกครั้ง ออกเดินทางครั้งใหม่ปล่อยใจมันพาไป ผ่านถนนที่ยาวไกล ผ่านผู้คนที่มากมาย แต่ไม่เคยหายไปจากใจว่าฉันคือใคร สายลมที่พัดผ่าน พ้นไปเหมือนเสียงหัวใจ บอกให้ออกไป เดินทางอีกครั้ง ยิ่งเดินทางไปไกลเท่าไร กลับยิ่งได้ยินเสียงของหัวใจ ที่ชัดกว่าเดิม ยิ่งมองโลกให้ไกลออกไป กลับได้มองเห็นตัวเองชัด
ว่ากันว่าอาหารจะอร่อยได้ต้องมีองค์ประกอบสามอย่าง
เดินทางไกล
รสชาติ
เพื่ออยู่ใกล้ๆตัวเอง
บรรยากาศ แล้วก็คนที่เรากินด้วยครับ
ค่ำคืนนี้ดาวที่บนฟ้า
แสงไฟจากตะเกียงมันอบอุ่นแต่ถ้าเป็นแสงไฟจากสายตาคุณ
คือแสงจากกองไฟ ไม่ต้องมีใครเข้าใจ
ผมคงร้อนจนละลาย
มีแค่ฉันที่ยิ้ม
แต่ตอนนี้ชาบูน้ำดำร้อนมาก
เขา
ลวกปากไปสองที
ทะเลที่ฝนโปรยเป็นเพื่อนร่วมทางที่คอยบอก ให้หยุดตัวเอง
อากาศก็เย็นสบายครับ ไม่ร้อนไม่หนาว แล้วก็ไม่ฝนด้วย
ล้าจนอยากจะหยุดหายใจลองฟังเสียงข้างใน แล้วออกเดินทาง
ตกกลางคืนที่นี่ก็จะเงียบหน่อยนะครับ แต่ไม่เหงา แล้วก็ยังมีคนนอนเฝ้าอีกด้วยครับ สำหรับหน้าหนาวนี้ใครกำลังมองหาที่กางเต็นท์เงียบๆสงบ มีภูเขา มีต้นไม้ มีลำธาร ที่นี่เหมาะกับคุณนะครับและธรรมชาติไม่ได้มีแค่หน้าที่ให้เราไปพักผ่อนนะครับ มันยังคอยบอกเราว่าชีวิตไม่ควรเร่งรีบจนลืมหายใจครับ ก็เหมือนต้นไม้มันไม่เคยรีบโตครับ พอถึงเวลาทุกอย่างก็จะสวยงามตามจังหวะของมัน ก็เหมือนชีวิตคนเรานี่แหละครับ ที่ไม่ต้องรีบมากก็ได้ เราไม่ต้องแข่งกับใครเลยครับ ถ้าเราเหนื่อย ก็แค่หยุดพัก หนาวนี้ใครมองหาที่กางเต็นท์ที่จอดนอนที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก แนะนำที่นี่เลยนะครับ Na-Wana สระบุรีสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดซับไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วมาออกเดินทางไปด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ
เก็บกระเป๋าใบเดิมใส่ความฝัน